ศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมแถลงข่าวการเปิดโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เตียง ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานี โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อเนกกล่าวว่า จากปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก แต่อาจจะมีการป่วยไม่รุนแรง เข้ารับการตรวจและรักษาในโรงพยาบาล ทั้งภาครัฐและเอกชนในกรุงเทพ เป็นเหตุทำให้จำนวนเตียงสำหรับผู้ป่วยโควิด ที่มีการติดต่อได้ง่ายไม่เพียงพอ โดยทางด้านกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จึงได้ร่วมพูดคุยกับบุคลากรของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ซึ่งมีประสบการณ์เป็นโรงพยาบาลสนามแห่งแรกของไทย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้สั่งการให้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เปิดโรงพยาบาลสนามอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ มีความพร้อมในการเปิดเป็นโรงพยาบาลสนาม พร้อมกับบุคลากรทางการแพทย์ ดูแลผู้ป่วยโควิดที่อาการไม่รุนแรงได้มากถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบ เตียง ภายในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ พร้อมรับการส่งต่อผู้ป่วยจากโรงพยาบาลในกรุงเทพและปริมณฑล ช่วยให้โรงพยาบาลอื่นๆ มีจำนวนเตียงเหลือเพียงพอในการรับผู้ป่วยโควิดเพิ่มเติม ทั้งนี้นอกจากโรงพยาบาลสนามธรรมศาสตร์แล้ว ทางด้านกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ยังได้ประสานไปยังโรงพยาบาลรามาธิบดี และได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลรามาธิบดี จะเปิดโรงพยาบาลสนาม โดยใช้อาคารจักรีนฤบดินทร์ที่มีขนาด สี่ร้อย เตียง ทำให้อย่างน้อยจะมีโรงพยาบาลสนามในสังกัดของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ที่มีจำนวนเตียงไม่ต่ำกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ เตียง ประกอบกับโรงพยาบาลสนามในสังกัดของกทม อีกไม่ต่ำกว่า สามร้อย เตียง และโรงพยาบาลสนามในสังกัดของทางทหาร อีกไม่น้อยกว่า สามพัน เตียง ซึ่งคาดว่าจะเพียงพอในการรองรับผู้ป่วยโควิดในระลอกใหม่ นอกจากนั้นกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ยังมีมหาวิทยาลัยอยู่ทั่วประเทศ พร้อมเปิดเป็นพื้นที่โรงพยาบาลสนาม และมีบุคลากรทางการแพทย์ พร้อมสนับสนุนการทำงานของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเต็มที่